เทสเฟียสวัสดีค่ะ สเฟียแจนนางสาว Patita Jervivitporn ตำแหน่งบาริสต้าประจำสาขาทูสเฟียเอ็มควอเทีย วันนี้ขออนุญาตนำส่ง live demo ในหัวข้อเรื่อง แนะนำสินค้า Merchandise True Coffee X Miir ทั้ง สาม รายการให้น่าสนใจและเห็นภาพ ประจำวันที่ ยี่สิบหก ตุลาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยสิบห้า ค่ะ ทูสเฟียสวัสดีค่ะ วันนี้นะคะสเฟียแจนขออนุญาตมาแนะนำสินค้า Merchandise ที่นำเข้ามาใหม่นะคะ ซึ่งเป็นแบรนด์ของ Seattle จากประเทศสหรัฐอเมริกาค่ะ ซึ่งมีชื่อว่า Miir ค่ะ ซึ่งทาง True Coffee นะคะได้คัดสรรและนำเข้ามาจำหน่ายนะคะ ทั้ง สาม แบบ สาม สไตล์เลยค่ะ ซึ่ง Miir นะคะมีเอกลักษณ์นะคะในการออกแบบที่มีความเรียบง่ายและมินิมอลค่ะ ใช้วัสดุนะคะที่ปราศจากสารพิษค่ะ และมีการออกแบบนะคะให้มีอายุการใช้งานที่ยาวนานมากยิ่งขึ้นเลยค่ะ มาที่รุ่นแรกนะคะจะเป็นรุ่น Camp Cup Slide Lid ค่ะ รุ่นนี้นะคะมีขนาดพกพาง่ายค่ะ ไม่กินพื้นที่ เหมาะสำหรับสายแคมปิ้งนะคะ บรรจุเครื่องดื่มได้ถึง สิบหก ออนซ์ ราคาเพียง หนึ่งพันสี่ร้อยเก้าสิบ บาทค่ะ รุ่นต่อมานะคะ รุ่นนี้ วี ไอ ดับเบิลยู เอ็น Bottle White ค่ะ รุ่นนี้นะคะมีขนาดไม่ได้ใหญ่จนเกินไปค่ะ มีหูจับนะคะไว้พกพาได้สะดวกมากยิ่งขึ้นค่ะ เหมาะสำหรับสายกิจกรรมสายออกกำลังกายนะคะ สามารถบรรจุเครื่องดื่มได้ ยี่สิบ ออนซ์ค่ะ ราคาเพียง หนึ่งพันหกร้อยเก้าสิบ บาทค่ะ รุ่นสุดท้ายนะคะ รุ่นนี้ Temple Slide Lid ค่ะ รุ่นนี้นะคะมีขนาดใหญ่ที่สุดเลยค่ะ สามารถบรรจุเครื่องดื่มได้ถึง ยี่สิบสี่ ออนซ์เลยค่ะ เหมาะสำหรับทุกฟังก์ชันทุกไลฟ์สไตล์เลยค่ะ ใบนี้นะคะจะตกอยู่ใบที่ใบละขออภัยค่ะ แก้วใบนี้นะคะจะอยู่ที่ราคา หนึ่งพันหกร้อยเก้าสิบ บาทค่ะ คุณสมบัตินะคะของ True Coffee X Miir คือทำมาจากสแตนเลสค่ะ ที่เป็นสแตนเลสเกรดทางการแพทย์นะคะ ที่มีความปลอดภัยค่ะ น้ำหนักเบาทนทาน และสามารถเก็บความเย็นนะคะได้ถึง ยี่สิบสี่ ชั่วโมงเลยค่ะ และเก็บความร้อนได้ สิบสอง ชั่วโมงเลยค่ะ ใช้เทคโนโลยีสงวนสงวนสูญญากาศนะคะ ที ดี Double Wall ค่ะ ทำให้ไม่มีไอน้ำนะคะ มาเกาะบริเวณรอบแก้วเลยค่ะ ตอนนี้นะคะทางเรามีโปรโมชั่นค่ะ เมื่อซื้อ True Coffee X Miir สาม รายการนี้นะคะ สามารถแลกรับเครื่องดื่มฟรี สาม แก้วค่ะ ที่เป็นเครื่องดื่มที่ร่วมรายการนะคะ สามารถรับเครื่องดื่มได้ที่ True Coffee หรือ True Sphere ได้เลยค่ะ ตั้งแต่วันนี้นะคะ จนถึงวันที่ สามสิบเอ็ด มกราคม พุทธศักราช สองพันห้ ห้าร้อยหกสิบห้า ค่ะ หากคุณผู้หญิงและคุณผู้ชายนะคะ สนใจ Truecoffee X Miir ทั้ง สาม แบบ สาม สไตล์ สามารถหาซื้อได้ที่ True Sphere ทุกสาขาได้เลยค่ะ วันนี้สเปียร์จันขออนุญาตลาไปก่อน ขอบคุณค่ะ